ามครับ
เสร็จจากไหว้ พญานาคที่วัดโพชัยทองก็มาแวะตลาดที่อำเภอนาหว้าค่ะ ตลาดคลองถม เข้าไปดูสิคะว่าจะมีอะไรค่ะ
ครับไปดูกันเลยนะครับ กำลังจะไปตลาดนะครับผม อันนี้ครับผมถึงแล้วครับ นี่ลูกละ40 บาทครับ นี่ครับตลาดครับอ่ะแนะนำหน่อยสิครับผม
ตลาดอำเภอนาหว้าค่ะ ตลาดคลองถมอำเภอนาหว้า
ครับผมดูสิครับ FC จังหวัดสกลนครนะครับ เนี่ยแมง50 บาทนะครับ FC ดูสิครับผม อันนี้ปลาโอ้โหนี่ ครับผมดูสิครับ ดูเห็ดสิครับ อันนี้ FC 20 บาท ครับเอาทองหนึ่งนะครับผม20 บาทนะครับ อันนี้ครับ FC มาซื้อนี่ครับผม อันนี้น้องจ๊อบจะซื้อไก่นะครับผม เอานี้นะครับผม น้องจ๊อบจะซื้อตัวนี้ครับ
มาละ5 บาทเลยจ้า
ครับผมเอานี่3ใบครับผม อันนี้ครับนี่ไปดูแม่บัวเสื้ออะไร ชอบขนมเนี่ยป่ะ
ค่ะ คุณได้อะไรคะ
น้องจ๊อบซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แม่บัวไปจ่ายเงินแล้วครับ
<laughs> ไหน
ตลาดในครั้งหนึ่งก็เลย อุดหนุนนิดหน่อยครับ นี่ครับผมตลาด อำเภอเนี่ยก็กว้างมากแล้วนะครับผม ดูสิถึงโน่นเลยครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ